สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องที่เราออกจากเชียงแสนกันมานะครับ โดยเราจะมุ่งหน้าจากเชียงแสนไปอำเภอแม่สายกัน โดยที่เราจะไปแวะที่ถ้ำ พุทธสถานถ้ำปลา แล้วเราก็จะไปต่อกันที่บ้านผาฮี้ โดยผมจะใช้เส้นทาง 1149 ผ่านทางดอยตุงและจุดกางเต็นท์ บ้านป่ากล้วยดอยตุง แล้วก็แวะฐานปฏิบัติการทหารดอยช้างมูบ ซึ่งจะมีจุดวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก รอติดตามชมกันนะครับ
ปักหมุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบ้านผาฮี้ ประมาณ 46 นาที ตีไปเลย 1 ชั่วโมง มันเป็นทาง ขึ้นเขาครับ ผ่านวัดพระธาตุดอยตุงด้วย เดี๋ยวอาจจะแวะก็ได้ครับ ไปกันเลยครับไป
แล้วก็มาถึงจุดแรกที่ผมพักรถ จุดกางเต็นท์บ้านป่ากล้วยดอยตุง วิวทิวทัศน์ที่นี่สวยงามมาก มองลงไปในตัวเมืองตำบลห้วยไคร้ไกลสุดลูกหูลูกตา
จุดลานกางเต็นท์บ้านป่ากล้วยดอยตุง ถ้าเป็น ช่วงหน้าหนาวนี่คงจะหมอก เยอะ นี่ ครับ จุดชมวิวบ้านป่ากล้วยดอยตุง โอวิว
จากจุดนี้ผมก็เดินทางต่อ ผ่านจุดชมวิวกม. 14 ผ่านวัดพระธาตุดอยตุง ผ่านสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง และจนมาถึงฐานปฏิบัติการทหารดอยช้างมูบ
ครับ ฐานปฏิบัติการ ดอยช้างมูบ โอ้ย กว่าจะถึงยอด นี่ อือหือ เคส นี่ครับ ลมเย็นมากครับขึ้นมาถึงข้างบนเลย นี่คือพม่าทั้งหมดเลยเหรอครับ อ๋อ หมู่บ้านพม่า โอ้ลม นี่หรือเปล่าครับที่เขาเรียกว่า ฐานปฏิบัติการ ของพม่า อาร์มี่ ไทยแลนด์ ดอยช้างมูบ บังเกอร์
จากจุดนี้ผมก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านผาฮี้
ครับมาถึงแล้วบ้านผาฮี้ นี่ครับ ผมทางลาดชัน นี่ก็จะเป็น จุดชมวิวของร้านกาแฟนะครับจุดเด่น แวะทุกที่กินทุกที่ นะครับ แล้ว เอา ร้านกาแฟ มีอะไรบ้าง อันนี้คือเมนูอาหาร ทางร้าน อันนี้ เมนูของ ชาเย็นชาเขียวชาร้อน นะครับอันนี้จะมี ชั้นสอง ให้ขึ้นไปอีก ข้างล่างนี้ร้านค้าก็เยอะ เอ๊ะวิว นี่ กินกาแฟดูวิวครับ มีโลชิงช้า
ทีนี้เขาก็ ว่า คนเป็นไปได้
แล้ว สายหมอกผาฮี้
360 องศา เดี๋ยว
ภาษาชนเผ่า
กะเหรี่ยง
จากจุดนี้ที่บ้านผาฮี้ ผมก็จะเดินทางต่อไปที่หน้าด่าน ในอำเภอแม่สาย
อ่ะ ถึงแล้วครับ โรงแรมวังทองแม่สาย เอ๊ะ เข้าเช็คอิน แม่สาย อยู่หน้าด่านเลยครับ โรงแรมวังทอง
พอมาถึงที่พักแล้วก็ทำการเช็คอินโดยผ่านระบบเที่ยวไทยคนละครึ่ง ซึ่งระบบนี้ก็ทำเอาพวกเราปวดหัวกันนิดหน่อย ทั้งๆที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็ยุ่งยากพอสมควร
ทำการเช็คอิน ครับ ภายในห้อง สองเตียง จะมีแอร์ แต่ไม่มีทีวีนะครับ โรงแรมวังทอง มีเหรอ มีเหรอ ทีวี เฮ้ย มาดูในห้องน้ำ นี่แยก ห้องเปียก นี่ กับนี่ กระจกเต็มใบ ตู้เย็น มีพร้อมนะครับ ครับ นี่ก็ ฝั่งพม่า พระอาทิตย์ ตกดิน โอ้โห สวยๆ เลยครับ
ทริปหน้าจะพาไปเดินสกายวอล์กเหนือสุดในสยาม อย่าลืมติดตามกันนะครับ